วันนั้นคือทางร้านจ้างเราไปเล่นจะจัดเป็นงานคอนเสิร์ตปกติขายบัตรแต่ว่าพอถึงช่วงบ่ายปุ๊บอะทีมหมอเขาอยากจัดปาร์ตี้กันครับเลยขอทางร้านว่าถ้าอย่างนั้นอะขอเหมาทั้งคอนเสิร์ตเหมาทั้งอะไรไปด้วยเลยเดี๋ยวให้บุคลากรนั่งดูไปด้วย
อ๋อ ให้หมอดู
ให้หมอดูซึ่งหมอก็ไม่รู้จักวงเราเปล่า
หมอดูจริงๆฮะเอานะ
หมอ
หมอดูฮะ
ดูปรากฏโอ้โหหมออย่างลอย
หมออย่าง joy แล้ว moment ที่ผมประทับใจในงานนั้นคืออะไรวะคือปกติมันจะต้อง body surf ไงแล้วผมขอให้หมออ่ะช่วยคำนวณน้ำหนักตัวผม แบบ projectile อ่ะแล้วมันมีอาจารย์หมอคนนึงอ่ะคำนวณให้ได้จริงๆว่าแบบว่า
เดี๋ยวนั้นน่ะ
ถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็วเนี้ยแล้วคุณกระโดดเนี้ยใส่คนในระยะเนี้ยเขาจะรับไปแล้วเขาจะรับน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เท่กลายเป็นคอนเสิร์ตที่มีความรู้อ่ะ
140 ไม่รู้ <laughs> บูรณาการ
เป็น feel แบบเหมือนแบบ
บูรณาการ
เป็นคอนเสิร์ตที่แบบอุ้ยเชิงวิชาการอ่ะคือตอนช่วงหนึ่งอ่ะผมเป็นหมอพี่
เชโด
เฮ้ย
ผมเป็นหมอแล้วก็มันก็เป็นงานเลี้ยงโรงพยาบาลเนาะทีนี้ที่นั่นคือเขามีคอนเสิร์ตพอดีผมก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยไหนๆก็มีคอนเสิร์ตแล้วเหมาไปเลย จ้างไปเลยแล้วก็
เป็นทุกอย่าง
มีนักร้องบอกว่าคำนวณอันนี้ให้หน่อยว่าถ้าโดดลงเวทีแขนเอ้าพี่เหรอ
หมอ หมอ
เอ้าพี่สวัสดีครับ
ลัง
โอ้เฮียโลกคู่
โอ้ย
โอ้ย
ขนาน โอ้ยตายแล้
หมอ
เจอกันตลอดเลยนี่พี่
ว